การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2554 โรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์ ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดทิศทางของการพัฒนาการศึกษา โดยอิงนโยบายและภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จังหวัด และเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายการศึกษา ดังนี้ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์ โรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์ เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน นำวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน ลูกเหลืองแดง สุขภาพดี มีคุณธรรม พันธกิจ 1. พัฒนาระบบการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล 2. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ 3. พัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา 4. สร้างโอกาสทางการศึกษา 5. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 6. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการสร้างบรรยากาศ สิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตลอดจนสืบสานภูมิปัญญาไทย เป้าหมาย 1. ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 2. นักเรียนทุกคนมีความรู้และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. นักเรียนมีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ ใช้เทคโนโลยี และมีทักษะในการดำเนินชีวิต 4. โรงเรียนได้รับการรับรองผลการประเมินภายนอกจากสมศ. 5. นักเรียนทุกคนจบการศึกษาภาคบังคับตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 7. โรงเรียนมีบรรยากาศ สิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นโยบายโรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์ 1. พัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียนให้เป็นผู้มีความประพฤติที่เหมาะสม 2. พัฒนาทักษะการเรียนของผู้เรียนรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษา มีนิสัยรักการอ่านเพื่อนำไปใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน 3. สนับสนุนและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความสามารถด้านดนตรี กีฬา และศิลปะ 4. ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพอิสระเพื่อการมีรายได้ในระหว่างเรียนให้กับผู้เรียน